บางแสนนี่เขาเป็นดินแดนของอร่อยจริงๆเนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาจูงมือไปเปิดพิกัดร้านขนมร้านลับที่เป็นสไตล์ homemade คือเราอะไปเจอร้านนี้มาโดยบังเอิญชื่อร้านว่ากินของอร่อยชลบุรี และป้ายนี้เนี่ยแหละทำให้เราเดินเข้าไปในร้าน คือเราเห็นเมนูที่เราชอบกินมากๆ แต่ว่าบางแสนไม่มี ร้านนี้ถือเป็นร้านแรกในบางแสนเลยนะที่ทำเมนูนี้ขาย นั่นก็คือโยเกิร์ตปั่นข้าวเหนียวม่วง โยเกิร์ตปั่นเปรี้ยวๆหวานๆกินคู่กับข้าวเหนียวม่วงที่มีความหนุบๆหนับๆมันอร่อยอะสดชื่น แล้วเขาก็มีกาแฟไข่ของเวียดนามด้วย เนี่ยทุกคนน้องละอองละอองที่กำลังตกลงมาน้องคือไข่นะ จะเป็น feel เหมือนกินกาแฟใส่นม หอมๆนัวๆนวลๆไม่เหม็นคาวไข่ แปลกใหม่ดีค่ะ ตามไปลองกินกันได้ ของในร้านนี้นะคะ เป็น homemade ซึ่งแน่นอนว่าขนมเป็นคนทำเจ้าของร้านเองทุกชิ้น คือเป็นขนมที่เจ้าของร้านเขาทำแล้วมั่นใจว่าอร่อยเลยเอามาขาย มันก็อร่อยจริงๆทุกคนที่เราซื้อมาโอเคทุกอัน คืออยากจะชมเขาเลยว่าคุณพี่ขยันมากขนมในร้านมันเยอะสุดๆ ดูดิบราวนี่มาเป็นถาดอะขนมปังไส้ต่างๆ เอยใดขนมกรุบกรอบก็มี และนี่คือขนมทั้งหมดที่เข้ารอบเข้าตาเรากับพี่แบงค์ค่ะ มาดูกันว่าเราซื้ออะไรมาบ้าง อันนี้ไม่มีวางขายอยู่หน้าร้านต้องสั่งเท่านั้น ขนมปังพิซซ่าชีสยืดมาก โมจิมันหวานญี่ปุ่น แป้งด้านนอกคือมีความยืดยืดหนึบหนึบแล้วด้านในอัดแน่นไปด้วยเนื้อมันหวาน อันนี้ดีมากมันเป็นชิ้นเป็นอัน อยู่บางแสนทั้งทีจะกินวุ้นปกติก็ธรรมดาไป อันนี้คือวุ้นข้าวหลามค่ะ เป็นอะไรที่ใหม่มากไม่เคยเห็นมาก่อน นี่คุณพี่เป็นคนไทยคนแรกปะคะที่ทำขนมเปียกปูนใบเตย จะมาเป็นรูปดอกกุหลาบแบบนี้เลย เวลาจะกินก็ราดกะทิลงไป ใบเตยคือหอมมากและกะทิมีความเค็มๆ ขนมเปี๊ยะมี2อย่างนะคะ เป็นถั่วไข่เค็มกับเผือกไข่เค็ม ตามจริงเขามีเป็นแบบกระปุกแยกด้วย แต่อันนี้เราเลือกแบบผสมกันมาค่ะ แป้งนุ่มหอมไส้แน่นมีไข่เค็มทุกอัน นอกจากเปี๊ยะธรรมดาแล้วเนี่ยมีเปี๊ยะลาวาทะลักด้วย มีทั้งหมด 3 ไส้นะคะ ลาวาไข่เค็ม ฝอยทองไข่เค็ม แล้วก็ช็อกโกแลตลาวา แต่ละรสก็คือไส้ทะลักไหลเยิ้มมากๆ สมกับชื่อเลยค่ะ เปี๊ยะลาวาไส้คือเยิ้มเป็นลาวาทุกอัน น้องเอคลามาคือแบบอัดแน่นเต็มกล่องต่อแถวกันอยู่ ครีมของเขาคือดีมากหวานหวานนวลนวลละมุน คือกล่องเนี้ยเรากินคนเดียวไปเกินครึ่ง น้องคนนี้น่ารักมากตัวจิ๋วสุดๆ จะเป็นคุกกี้ไข่เค็มนะ ด้านในคือไข่เค็มมาเป็นชิ้น ตัวแป้งก็จะมีความกรอบๆหน่อย แต่ขนมปังอันนี้คือนุ่มนิ่มมาก จะเป็นขนมปังไส้เผือกค่ะ แล้วไส้คือหวานกำลังดีกินคู่กับขนมปังคือเลิศขนมปังที่มีไส้เราซื้อมา2อันตามจริงเขามีเยอะกว่านี้ อันนี้จะเป็นไส้หมูหยอง แล้วหมูหยองอะเนาะมันจะเค็มๆตัดกับขนมปังที่หวานนิดๆตอนเด็กๆคือชอบกินอาลัวมาก แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้กินละวุ้นกรอบก็อีกอันนึง10กว่าปีที่แล้วคือซื้อกินตลอด อันนี้เป็นวุ้นกรอบใบเตยกับเก๊กฮวย ร้านนี้ถือว่าขนมดีเลยให้ผ่าน พิกัดนะคะ ร้านจะอยู่ในซอยจรินนะ ตรงข้ามกับร้านจานโปรดค่ะ จอดรถหน้าร้านได้เลย ฝากกดติดตามกดไลค์กด save กดแชร์แท็กเพื่อนแล้วไปกัน